สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด เอ พี Honda อุบัติเหตุเป็นศูนย์เริ่มต้นที่ตัวคุณ
ยถามกับตำรวจในพื้นที่นะครับว่า
อืม
เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อย
อืม
เขาบอกว่าเกิดบ่อยมาก
แล้วรถอีแตนคันนั้นคงบุบเยอะอะค่ะ <laughs> จุดนี้ถ้าเราไปเช็คดูเราอาจจะรู้ว่าคันไหนนะคะ
<laughs> ผมคิดว่าเอ่อสิ่งหนึ่งที่เราต้องพึงระวังเนาะต้องต้องพึงระวังทั้งสองฝ่ายเนาะ
อืม ค่ะ
ก็คือวันนั้นนะทำให้ผมรู้เลยว่าเราต้องพึงระวังยังไง พึงระวังแรกก็คือ
อืม
การการกวดขันของเจ้าที่ตำรวจคือคืออาจจะสุดวิสัยก็ได้ที่เขาทำนาแล้วเสร็จช้าตัดอ้อยแล้วเสร็จช้าทำให้กลับบ้านค่ำแต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่าถ้า
อืม ค่ะ อืม
คุณรู้ว่าจะต้องเดินทางก่อนถึงบ้านแล้วถึงช่วงค่ำมืดเนี่ยต้องมีวิธีการจัดการเพื่อให้มีไฟบนรถคันนั้นของคุณไฟท้าย
อืม อืม อืม
เป็นต้น
ค่ะ
อันดับที่สองก็คือคนที่ขับรถบนท้องถนนเนี่ยก็ต้องพึงระวังอยู่เสมอแล้วก็มองไปข้างหน้าอย่างมีสติ
อืม
ว่าใครจะเข้ามาใครจะเลี้ยวมาใครจะตัดหน้ามอไซค์รอจอจ่ออยู่ต้องชะลอว่าเขาเขาจะตัดหน้าหรือเปล่าหรือว่ายังไงคือต้องมีสติกับกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตลอดเวลา
ค่ะ อืม ต้องเผื่อ ใช่เพราะว่าเคที่เคยเคยอ่านในเอ่อเกี่ยวกับวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามันใช้เวลาแบบคนเราเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งวินาทีถึงสองวินาทีก่อนที่จะสามารถตัดสินใจได้แต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันน้อยกว่านั้นมันไม่มีเวลาพอที่จะให้เราตัดสินใจว่าตกลงคุณจะเหยียบเบรกหรือว่าตกลงคุณจะหลบหักหลบหรือว่าตกลงคุณจะทำอะไรคือแบบว่ากว่าเราจะ เอ่อ run option ในหัวเราเสร็จอะก็เกิดไปละอุบัติเหตุ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เอ่อผมคิดว่าในส่วนนี้เนี่ย ปัญหานี้ยังเป็นปัญหาที่ ที่ที่ยังคงต้อง ต้องช่วยกันมองเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่มันเป็นพื้นที่ท้องทุ่งอ่ะ
อืม
ก็จะมีรถประเภทนี้อยู่
จริงๆแล้วในต่างจังหวัดเคที่เข้าใจได้เลยเพราะว่าถ้าใครที่ขับรถต่างจังหวัดเนี่ยจะรู้ว่าถนนเส้นใหญ่จะมีไฟแต่ในบางบางครั้งถนนเส้นใหญ่ไฟก็ปิดนะจ๊ะเห็นแต่โพไฟ <laughs> ขึ้นมาเราขับขับอยู่มันก็ถึงขั้นต้องชะลอเหมือนกันแต่ว่าเออมันมันช่วยไม่ได้นะในกรณีของแบบว่าชาวนาชาวไร่ที่เขาใช้รถอีแตนคือเราจะไปบังคับให้เขาใช้รถที่แบบว่าเป็นรถกระบะเขาก็อาจจะบอกเราว่าเขาไม่สามารถที่จะซื้อได้ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อได้พอ มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามองไปแล้วมันก็เป็นเรื่องของตัวบุคคลอีกแล้วแล้วก็มันเป็นเรื่องของการขยายการเรียนรู้เกี่ยวกับการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนเพราะว่าถ้าเราไปบอกเขา บางครั้งนะอันนี้คือคือที่ไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีการศึกษาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องพวกนี้ไม่ว่าคุณจะมีการศึกษามากขนาดไหนก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรู้เรื่องราวของรถอีแตนอย่างเคที่เคที่ก็ไม่รู้ว่ารถอีแตนขับกลางคืนไม่ได้
ครับ
ถ้าเป็นเคที่ที่ที่บ้านเคที่ที่ทำได้อยู่ที่ข้างนอกถ้าเขามีเคที่ก็คงขับอะก็คงไม่ได้สังเกตว่ามันจะต้องเป็นกลางวันหรือกลางคืนอะไรเงี้ย
จริงๆเป็นเรื่องของความระวังมากกว่าครับจริงๆจะขับกลางวันกลางคืนผมคิดว่ามันอยู่ที่ช่วงเวลาเนาะว่าคนเรา
อื ม อืม
ช่วงเวลาการเสร็จภารกิจเนี่ยมันต่างกัน
ค่ะ
แต่ว่าความระวังมากกว่าที่ที่ที่ต้องช่วยกันเพราะว่าในกรณีที่ผมประสบอุบัติเหตุมาในในเวลานั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ถ้าเราขับเร็วกว่านั้นอีกนิดนึงเนี่ย โอกาสที่จะไปฉลับและพลิกคว่ำเนี่ยก็มี
อืม
หรือถ้าเราขับเร็วกว่านั้นเนี่ยเราชนปั้งแล้วก็เอ่อ คนขับรถอีแตนซึ่งตึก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 เนี่ยกระเด็น
หลุดออกไป
หมุนกลับไปก็ได้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยมันเกิดขึ้นได้ทั้งทั้งผู้ผู้ผู้ถูกกระทำทั้งสอง
ค่ะใช่จริงอันนี้เข้าใจได้เลยเรื่องของรถอีแตนเป็น <laughs> เป็นเรื่องประหลาดประหลาดอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าใครที่ขับรถต่างจังหวัดบ่อยๆอันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะฟังไว้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อนอกจากรถอีแตนแล้วเนี่ยเอ่อคนต่างจังหวัดบางคนนะคะที่เกที่เคยเจอมาก็คือ รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาใช้ขับขี่กันอยู่ทุกวันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดไฟทุกครั้งด้วยความที่เขาเคยชินกับพื้นที่ของเขาอยู่ตลอดเวลาหรือว่าบางครั้งอาจจะแบบว่าไม่มีเวลาไปเปลี่ยนไม่ไม่ไม่มีเวลาเปลี่ยนหลอดไฟอันนี้เป็นเรื่องที่ได้ยินบ่อยมากแล้วเขาทำนาทุกวันทำไร่ทำนาทุกวันบางทีเราก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกัน เขาขับปาดออกมาเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้สังเกตหรือแม้กระทั่งวัวควายอันนี้นี่ยิ่งไม่มีไฟหนักเข้าไปใหญ่เลยเขาเดินออกมาแล้วมันเกิดอุบัติเหตุกับตัวเราได้ง่ายๆบางครั้งนะอันนี้ของเคที่เองขับมาเห็นแค่เงาดำๆถามว่าเคที่ชะลอเพื่อดูหรือเคที่เร่งไปเพื่อให้เห็น เคที่เร่งไปเพื่อให้เห็นมันเป็นนิสัยของคนทั่วไปว่าอยากรู้ว่าสิ่งดำๆข้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องหลบหรือไม่ต้องหลบ
ครับ
แต่พอเราเร่งปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาในการตัดสินใจเมื่อคุณจะต้องหลบหรือต้องเบรกขึ้นมาจริงๆอันนี้มันก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจของตัวบุคคลแล้วว่าคุณต้องการสร้างความประมาทหรือความระวังให้กับตัวเองมากน้อยแค่ไหนก็เป็นเรื่องดีๆที่เราเอามาแบบมาแชร์กันได้อีกเรื่องนึงนะคะ
อืม ครับ
อ๋อชอบชอบโอเคเรื่องรถอีแตนได้ไปอีกหนึ่งเรื่องอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุทั่วๆไปเลยถ้าถามพี่เชษฐ์อันนี้คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในท้องถนนในต่างจังหวัดถ้าโดยโดยรวมทั่วไปเลยเนี่ยในความเห็นของพี่เชษฐ์เองในฐานะนักเขียนเนี่ยพี่เชษฐ์คิดว่าอุบัติเหตุส่วนมากเกิดขึ้นเพราะอะไร
จริงๆแล้วอุบัติเหตุส่วนมากเกิดขึ้นได้หลายเหตุผลเนาะจริงๆถ้าผมมองว่า
อืม
คืออุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการควบคุมได้และการควบคุมไม่ได้
อืม
ยกตัวอย่างเช่นการที่เราขับรถเองเนี่ยเราเป็นคนควบคุมรถ
อืม
เราจะเห็นข้างหน้าอย่างควบคุมได้
อืม
แต่ในกรณีที่เราขึ้นรถทัวร์เนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาขึ้นรถทัวร์ เอ่อเหมือน งานวิจัยมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขียนบอกว่ารถทัวร์ห้ามนั่งชั้นบน
อืม
ถ้าเป็นไปได้เลือกนั่งชั้นล่าง
อ๋อเหรอ
ใช่
อ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าชั้นบนโอกาสเสี่ยงต่อการ
กระแทกสูงกว่า
พลิกคว่ำและกระแทกสูง แล้วก็ อันเหตุอย่างนั้นถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเราขึ้นรถทัวร์แล้วเราควบคุมไม่ได้หรือเราขึ้นรถตู้โดยสารแล้วเราควบคุมไม่ได้เนี่ยฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องแก้ปัญหาตัวเราเองก็คือรัดเข็มขัด
อืม
ฉะนั้นเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากสิ่งที่เราควบคุม และสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุม
อืม
กับเวลานั้นได้ฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาหรือการ save ตัวเองการป้องกันตัวเองเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ที่จำเป็นที่สุด
อืม ใช่ก็มันก็วนกลับมาที่เรื่องของตัวบุคคลอีกเหมือนเดิมนะคะซึ่งหลายๆคนบางทีก็จะละเลยไปคือการที่แบบว่าเราลงไปบนท้องถนนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเราเราสามารถเช็ครถเราก่อนได้ใช่ไหมก็เราต้องต้องระวังอะต้องดูว่าอุปกรณ์เราครบไหมสภาพร่างกายเราพร้อมไหมแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือคนอื่นๆเพื่อนๆบนท้องถนนไม่รู้ว่าเขาควบคุมเหมือนเราหรือเปล่าก็ต้องเรื่องเป็นเรื่องของการระวังทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการระแวดระวังไม่ว่าจะเป็นการขับรถหรือเรื่องอื่นๆก็ตามเนาะจริงไหมคะ
อืม ใช่ครับ จริงครับ
จริงอย่างแรงคิดว่าจะนำประสบการณ์ที่เจอมาเนี่ยมาเขียนเป็นหนังสือเกี่ยวกับการลดอุบัติเหตุบ้างไหมคะ
ครับผมคิดว่าอยากจะพัฒนางานเขียนเรื่องประเด็นอุบัติเหตุอยู่เพราะว่าเนื่องจาก
อืม
ผมเอ่อคือ หนังสือที่มันเกี่ยวกับแนว เอ่อ ข้อสะเทือนใจหรือว่า ผลกระทบที่เกิดจากอุบัติเหตุเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเราพัฒนาอีกนิดนึงว่า แล้วประสบการณ์ที่นำไปสู่การแก้ปัญหานี้เป็นอย่างไร
อืม
ผมอยากจะผมอยากจะเขียนหนังสืออยู่สองประเภทครับตอนนี้ประประเภทแรกก็คือเรื่องแบบ
ค่ะ
แนวความคิดไอเดียต่อการขับขี่ปลอดภัย
อืม
ก็คือเราใส่ทัศนคติเชิงบวกให้คนรู้สึกว่าการขับขี่ปลอดภัยหน้าตาเป็นยังไงคุณแก้ปัญหายังไงคุณแก้ปัญหายังไง
อืม อืม
อีกประเภทหนึ่งก็คือเรื่องของการ ใช้งานถอดบทเรียนเนี่ย เป็นตัวเล่าเรื่องว่าแต่ละพื้นที่ก็มีวิธีการป้องกันแก้ปัญหาอย่างไร ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ทั้งทั้งในระดับบุคคลที่มีการ save ตัวเองป้องกันตัวเองและในระดับขององค์กรเครือข่ายที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่
ค่ะ
ก็ต้องให้ความสำคัญต่อประเด็นนี้ด้วยเช่นกัน
อืม ก็อีกไม่นานนะเราอาจจะได้เห็นหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งที่เราสามารถที่เอามาประประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ได้เรื่องราวดีๆจากพี่เชษฐ์ไปเยอะมากๆเลยก่อนที่เราจะลาจากกันไปให้พี่เชษฐ์ฝากถึงผลงานของตัวเองแล้วก็ฝากถึงเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยบนท้องถนนกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ ครับถ้าผลงานของตัวเองเนี่ย น่าจะสองเรื่องครับเรื่องแรกก็ ติดตามผลงานของสำนักพิมพ์ปิ่นโต Publishing นะครับพวกเราผลิตงานปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่สิบปก
อืมค่ะ
ครับแล้วก็อีกผลงานหนึ่งก็คือเรื่องการ อบรมบรรยายเรื่องการสื่อสารถ้ามีโอกาสก็
ค่ะ
ชักชวนพวกเราเข้าไปอยู่ในกระบวนการของ การเรียนรู้เพื่อการสื่อสารได้
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกและเตือน เรื่องการลดอุบัติเหตุเพราะเนื่องจากตัวผมเองเนี่ย ใช้ท้องถนนเยอะมากต่อปีนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องควรระวังกันเนี่ยเนื่องเนื่องจากต้อง ที่เราคุยมาแล้วเรื่องสภาพรถเรื่องสภาพท้องถนนเนี่ยผมคิดว่าสติน่าจะมีความสำคัญที่สุดไม่ว่าสติของคนขับรถตู้สติของคนขับรถทัวร์สติของคนขับมอเตอร์ไซค์สติของคนขับรถอีแตนหรือสติของตัวเราเองที่อยู่บนท้องถนน
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าต้องช่วยกันครับหรือแม้กระทั่งคนปั่นจักรยานเป็นต้นด้วยครับ
ก็ทุกอย่างมันอยู่ที่สติแล้วก็ทุกอย่างที่เราควบคุมได้อย่าลืมนะคะมันเริ่มจากตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เชษฐ์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมนะคะเรายังมีช่วงของ
ขอบคุณครับ
Traffic Reality แล้วก็ยังมีช่วงของคลิปอุบัติเหตุจากทั่วโลกรอคุณอยู่ค่ะ